น้ำท่วมน้องว่าไม่ดี หรืออย่างไร น้ำท่วมจะดีนะ มีทางออก ถนน หน้าบ้านครูดิง โอ้น้ำแรงมากเลย รู้สึกว่าน้ำแรงจริงแล้วเป็นทางน้ำด้วยนี่นะโอ้แรงจริงโอ้ อุ้ยขนาดผมอ้วนยังจะปลิวเลย โอ้แรงจริง โอ้น้ำแรงน้ำแรงน้ำแรง ครู โอ้ โอ้เรือเรือไอ้กว่าไอ้กว่าโอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ย มันไม่ได้นะวะ แต่มันไม่ไหวเว้ย เฮ้ย ต้องไปทางอย่างเดียวแล้วนี่ โอ้น้ำแรงจริงเลย จะเดินไปจะเดินกลับไม่ได้ต้องไปอย่างเดียวจะเดินถอยไม่ได้แล้วน้ำแรง ตอนแรกว่าจะไปทางนู้นต่อมันไม่ได้น้ำแรงมากเลย ต้อง มาทางนี้อย่างเดียว โอ้ต้องไปดูที่จอดรถหน่อย แต่อัลฮัมดุลิลละห์เมื่อคืน เราได้ เคลื่อนย้ายรถออก ไปจอดที่ ปลอดภัยแล้วครับ อัลฮัมดุลิลละห์จริงอัลฮัมดุลิลละห์จริงๆเลย ไม่งั้นไม่รู้วันนี้น้ำจะจะถึงเทียมไหนแล้วเราเป็นรถตู้ซะด้วย โอ้น้ำแรงมากเลย นี่เป็นน้ำแรงที่ในรอบรู้สึกว่า สองรอบแล้วนะ ที่น้ำแรงขนาดนี้ ไอ้กวะทางนี้ไอ้ดีทางนี้โอ้ โอ้มันอยู่มาเลยว่าเป็นไอแค่เป็นเลย Hmm. Masuk rumah tak? Masuk rumah. Ah, tak masuk ni. Oh, lipah dah. <laughs> Masuk lipah dah. Derah, derah. Ui, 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 ui.
Masuk ke tepi derah air.
Oh, derah.
Kereta merah lah nak.
Hmm. Hmm. Oh, ni pacak kereta semalam muncul ahli kat sini. Dia dia buat tubik semalam. Hmm. Hmm. Ah, mai ai kok ya.
Baca ni.
Oh, mai lagi. Hmm. Hmm. Oh, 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 sejuk. Sejuk lah. Ah, dah, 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 dah. Hmm. Ya, oh, mai hoi ya tu. Eh? So, let's go, let's go, let's go.
Ni.
Eh, let's go, let's go, let's go. Oh. Oh, tak suka air dah, banyak dah. Sekat tu sini. Mai malah dah.
Oh, lari lari Allah. Malah belakang.
Oh, ya dah.
Naik lakar, naik lakar ha, siap.
Hmm.
Kita mari lihat lakarnya dulu.
Oh, laki dulu dah.
Hmm. Oh, patah tu minum lakar.
Ya lah dah.
Lepas tu mari lihat lakar ni. Ah, nak tengok lah.
Ah, mai air buat ya. Eh, ah, mai air. <laughs> Oh, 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 oh. ทำอะไรกันยะไอ้กันยะว่ากับปอยู
Video.
เออดิเออโอ้เจอเลยโอ้อะไรเลยยูเดี๋ยวแกบอกมากับเบียร์กับกันยูเยอะแยะโอ้ไอ้บอเลยไอ้บอไอ้บอโอ้ไอ้บอไอ้บออืมอืมอืม Kalau